สวัสดีครับ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย วันนี้ผมวรัตน์วนาพลชัยจะมาทำการ Unbox อุปกรณ์ที่เรียกว่า Hotspot in a Printer จาก Handlink นะครับ โดยตัวอุปกรณ์ Hotspot in a Printer จะทำหน้าที่ ทรี in วัน นะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ WiFi Access Point Hotspot Server และก็ Printer อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ เริ่มจากแกะกล่องมาที่ตัวแรกนะครับ จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ใช้กับไฟประเทศไทย สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ มีขั้วปลั๊กแบบ ยู เอส Type ที่เหมาะกับประเทศไทยที่สุดมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีสายแลนมาให้หนึ่งชุด มี Quick Guide มาสองชุดนะครับสำหรับฟังก์ชันสองการทำงาน แล้วก็มีสติกเกอร์ Hotspot เอาไว้ให้ลูกค้าเอาไปติดไว้หน้าร้านได้ แขกของเราจะได้รู้นะครับว่าเรามี Wi-Fi อยู่ในร้านนะครับ แล้วก็มี ซี ดี คู่มือแบบละเอียดนะครับ มีเสาอากาศขนาด ห้า ดี บี ไอ สำหรับ Wi-Fi อยู่ สอง อันนะครับ มาถึงตัวหัวใจกันแล้ว ที่เรียกว่า Hotspot in a Printer นะครับ ตัวนี้จะเป็น Printer บวกกับ Hotspot Server อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ด้านหน้าจะมีปุ่มอยู่ สาม ปุ่ม เราสามารถตั้งโปรไฟล์ได้ว่าจะเป็น หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง วัน สอง วัน สาม วัน แล้วแต่เรา ตัวกระดาษนะครับ จะใช้เป็นกระดาษแบบ thermal ขนาดกว้าง ห้าสิบแปด มิลนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้หมึกนะครับก็ตัวกระดาษเองก็หาซื้อได้จากท้องตลาดทั่วไป ด้านหลังจะมีพอร์ตสำหรับเชื่อมต่อเสาอากาศของ Wi-Fi อยู่ สอง พอร์ตนะครับ เป็น ไมโม แบบ สามร้อย เมกนะครับ มีพอร์ต แลน สำหรับเชื่อมต่ออีกกับอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ ดี ซี รู ดี ซี สำหรับต่อกับอะแดปเตอร์ที่ให้มาในชุด ยู เอส บี พอร์ตนี้นะครับ จะใช้สำหรับเชื่อมต่อพอร์ต แลน เพิ่มเติมในกรณีที่เราจะเชื่อมต่อ Wi-Fi Access Point เพิ่มนะครับ ตัว Hotspot in a Printer นี้จะมีเฟิร์มแวร์ให้เลือกใช้อยู่ สอง ประเภทนะครับ ประเภทแรกเราเรียกว่า Standalone ก็คือรวมทุกอย่างอยู่ในตัวเดียวกันหมดเลย ตั้งแต่เรื่องของ Hotspot Server Printer แล้วก็สร้างโปรไฟล์อยู่ในตัวเดียวกันเอง ก็รองรับการใช้งานอยู่ที่ทั่วไป สามสิบ คนต่อต่อตัวนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการขยายแล้วก็จะมีเฟิร์มแวร์อีกตัวหนึ่งเรียกว่า Mikrotik Compatible นะครับ ก็จะเอาตัว Hotspot in a Printer เนี่ยไปใช้งานควบคู่กับตัว Mikrotik สามารถรองรับการใช้งานได้มากขึ้น ปรับแต่งได้หลากหลายขึ้นนะครับ ก็วันนี้ผมขอจบการ Unbox อุปกรณ์ Hotspot in a Printer ของ Handlink ไว้เพียงเท่านี้สำหรับตอนต่อไปจะเป็นเรื่องของ Product Review จะมาพูดถึงฟังก์ชันฟีเจอร์ ที่ละเอียดมากขึ้นนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ติดตามพวกเราได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อีซี่เน็ตเวิร์ก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อีซี่เน็ตเวิร์ก ขอบคุณและสวัสดีครับ